เจอกันอีกแล้วครับโมดอยากคุยโอ้โห เช้านี้โคตรมีความสุขเลยครับ <laughs> เช้านี้มีความสุขครับผมบอกแล้วว่าการที่เราไป ลิเวอร์พูลลงเล่นกลายเป็นทีมเยือนนะครับแล้วก็เจอกับ เบนฟิก้านะครับ เราก็สามารถ ไปถล่มนะครับ3-1นะครับของเบนฟิก้า อันดับ3ครับแต่ทีมเขาไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรหรอกครับลีกเขา ตัวผู้เล่นนักเตะกองหลังก็แก่แล้ว มี ดีๆหน่อยก็ปีกซ้ายเขาเอเวอร์ตันอย่างเงี้ย กองหน้าเขาก็นูเนสอย่างเงี้ยครับพอที่จะดีๆหน่อยแต่ตัวอื่นนักเตะเขาสู้เราไม่ได้ครับก็ตามสภาพ จริงเราควรจะยิงสัก 4-1 ครับผม ถ้าลูกนั้นโคนาเต้ไม่พลาดเขาก็คงจะยิง ตีไข่แตกเราไม่ได้ครับผม แต่ก็เราก็อย่าไปประมาทครับผมแฟนลิเวอร์พูลก็อย่าไปประมาทเพราะว่า ฟุตบอลมันมี2นัด นัดที่2เขาก็มาเล่นที่บ้านแอนฟิลด์ของเรา แล้วก็ได้ความได้เปรียบไปก่อนนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่วันอาทิตย์นี้วันที่10นะครับเจอกับแมนซิตี้ครับผม เรา ผ่านไปแล้ว1นัดแต่ก็จริงโอกาสเข้ารอบแล้วก็ใสๆอยู่ครับรอบรองชนะเลิศเพราะว่าเบนฟิก้าเขาไม่ใช่ คู่แข่งหรือว่าเลเวลมันคนละเลเวลกับลิเวอร์พูลของเราครับชั่วโมงนี้ ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยมันคือ อันดับ1อันดับ2ของยุโรปครับผมต้องเข้าใจครับผม ความโหดร้ายของลิเวอร์พูลของเราครับผม แล้วอีกคู่หนึ่งครับคู่แข่งของเรา ก็มีแมนซิตี้ครับแมนซิตี้ก็ชนะแอตเลติโกมาดริด1-0นี่ผมบอกแล้วว่าแอตเนี่ยมันตั้งรับลึกตั้งรับแน่นแต่แมนซิตี้ก็สามารถเจาะได้ก็ เตะในบ้านของตัวเองนะครับ ของแมนซิตี้ แล้วก็นัดหน้าแมนซิตี้ก็ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดก็ลุ้นกันอีกทีนึงว่า แมนซิตี้จะเอาตัวรอดได้ไหมเพราะว่าไปเล่นที่สนามลูกเต๋าเนี่ยความโหดร้ายของกองเชียร์ก็ โหดมากครับผม โอเคงั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้โมทอยากคุยด้วยนะครับสวัสดีครับ